เจริญพรญาติโยม วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาพอมีเวลา เลยอยากจะ นำ ความรู้ความเข้าใจ พูดถึงเรื่องการปฏิบัตินี่แหละครับ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือเรื่องของ การออกกำลังกาย คนทั่วไปเนี่ยต้องเรียกว่าใช้ คำว่าออกกำลังกาย คือ ถ้าเรามีเวลาว่าง ประชาชนคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็ ชอบออกกำลังกายกัน ไม่ว่าจะเป็น จะเป็น ใน แบบไหนก็แล้วตาก็แล้วแต่ ถ้าพูดถึงเรื่องการออกกำลังกายเนี่ยสิ่งที่อาตมาเห็นว่ามีประโยชน์ อยากจะแนะนำก็คือการเติม ความรู้สึก ตัวเข้าไปนั่นเอง คือการเติมความรู้สึกตัวเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้เป็นอุปสรรคหรือว่าเป็นปัญหากับการออกกำลังกายเลย ก็เป็นผลดีด้วยคือว่าได้ออกกำลังกายด้วย ได้ปฏิบัติธรรมด้วยคือการเจริญภาวนา เป็นบุญ เนี่ยบุญสูงสุดทางพระพุทธศาสนานี่แหละครับเพื่อจะให้ ก้าวข้าม ไปสู่อริยบุคคลนั่นเองคือแค่เรามี ความรู้สึกตัวให้ได้นี่แหละครับเป็น จุดเริ่มต้น ของการ เข้า ใกล้พระนิพพานนั่นเองเข้าใกล้คือเป็นหลักของการปฏิบัตินั่นเองเราออกกำลังกายไม่ว่าเราจะเดินเราจะวิ่งเราแม้แต่เตะฟุตบอลก็ได้ให้เรารู้สึกตัวหัดรู้สึกตัว อาจจะไม่ได้ตลอดเวลาอืม แต่ว่าให้เราทำได้บ่อยๆนั้นคือการฝึกการฝึกก็คือการที่เรา เอ่อ หัดมารู้สึกตัวบ่อยๆนั่นเอง หรือว่าถ้าเป็นเป็นภาษาทางการหน่อยก็คือกลับมามีสติ ระลึกรู้อยู่กับ เอ่อ อริยบทปัจจุบันก็ได้ พูดภาษาง่ายๆก็คือการทำตรงนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง การเดินเตะฟุตบอลตีแบดนะ หรือว่ากระโดดโลดเต้นอะไรก็ตามหรือว่าจะเรียกว่า บริหารร่างกายทุกอย่างแหละครับ ออกกำลังกายทุกอย่าง ล้วน รู้สึกตัวได้ คำว่ารู้สึกตัวก็คือมีความรู้สึกเท่าที่รู้ได้นั่นเอง แล้วการปฏิบัติตรงนี้มันจะค่อยๆเจริญขึ้นไปเรื่อยๆ จากการออกกำลังกายเป็นปัจจุบันเนี่ยเป็นการบริหารร่างกาย จะมีประโยชน์ ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงอย่างเดียว อย่างพอว่าก็ถึงเรียกว่าดีแล้ว แล้วก็จะทำให้การพัฒนาจิตใจด้วย จะเกิดเป็นสติ แล้วก็มีสมาธิความตั้งมั่น เราจะมีความตั้งมั่นแห่งจิตได้เลย เรียกว่า ได้ทั้งสองส่วนได้ทั้ง ทั้งทางด้าน ร่างกาย แล้วก็ได้ประโยชน์ ทางด้านจิตใจ เรียกว่าเป็นประโยชน์สองส่วนนั่นเอง คือร่างกายก็แข็งแรง จิตใจก็แข็งแรงเออตรงนี้ถือว่าดีมากครับ ออกกำลังกายเนี่ย ได้ส่วนของร่างกายทำให้ ร่างกายสุขภาพทางด้านร่างกายเราแข็งแรง ส่วนการที่เรา กลับมารู้สึกตัวบ่อยๆเออ ถ้าได้ตลอดเวลาก็ยิ่งดี เออแค่เรารู้สึกตัวบ่อยๆหรือว่ามีสติ อยู่กับอริยบท การเคลื่อนไหวบ่อยๆนี่แหละครับ ให้เรารู้สึกว่าเราเคลื่อนไหวบ่อยๆนี่แหละครับคือการพัฒนา ทางด้าน จิตใจ เราจะได้สองส่วนเลยได้ทั้งกายสุขภาพกายก็แข็งแรง สุขภาพใจก็แข็งแรงคือเรา มีจิตใจที่มุ่งมั่นทำอะไรได้ก็ได้เป็นระยะเวลายาวนานนั่นเอง เพราะว่าถ้าคนมีสติมีสมาธิที่ตั้งมั่นเนี่ยจะทำอะไรได้ยาวนานแล้วก็ ทำได้อย่าง ไม่ทุกข์ด้วยทำได้อย่างมีความสุขคือมีจิตที่ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์หนึ่งเดียว นะก็จะทำการงานได้อย่างไม่เบื่อ บางทีถ้าเรา ทำงานมากๆเนี่ยจะเกิด ความเบื่อฉะนั้นถ้าเรามีจิตที่ตั้งมั่นเราจะไม่รู้สึกเลยก็ได้ว่าเรา กำลัง ทำงานซ้ำแล้วซ้ำอีก เรียกว่าเราจะมีจิตอยู่กับอารมณ์ที่พัฒนาได้ไปเรื่อยๆเรียกว่า เราจะ มีทั้งสุขภาพกายที่แข็งแรง สุขภาพจิตที่แข็งแรง สามารถดำเนินชีวิต ให้เจริญรุ่งเรืองไปในสองส่วนได้เลย ส่วน ยังกับอาตมาพอเริ่มอายุมากแล้วก็ต้องเรียกว่าเป็นการบริหารร่างกาย หรือว่าทำกายภาพบำบัดก็ได้ แต่ว่าก็ไม่ใช่ อาตมาก็ไม่ใช่ว่าถึงกับ ใช้คำว่ากายภาพบำบัดหรอก หรือว่าเรียกว่าเป็นการบริหารร่างกาย น่าจะเหมาะกว่า คืออาตมาก็อาจจะมีการเดิน เดินอย่างนี้ อาตมาก็รู้สึกว่า กำลังเดิน รู้สึกอะไร ในระหว่างเดินได้ก็ให้รู้สึก เราไม่ต้องไปจดจ่อในสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้ครับ เดิน ปล่อยอารมณ์ไปเรื่อยๆ แล้วก็ขณะที่เดินเนี่ยรู้สึกถึงความคิด อาตมาก็ เออ เอานี่กำลังคิดอยู่ สามารถ เดินก็ส่วนหนึ่ง ความคิดก็ส่วนหนึ่ง ความรู้สึก ต่างๆที่เกิดขึ้นก็ส่วนหนึ่ง เออ มันจะแยกเป็นส่วนๆละเอียดบ้าง ไม่ละเอียดบ้าง เข้าใจบ้าง ไม่เข้าใจบ้าง เผลอบ้าง หลงมั่ง ลืมบ้าง อืม แต่ว่าก็ให้กลับมารู้สึก ตัวอยู่บ่อยๆนั่นเอง นี่ก็คือการฝึกปฏิบัติธรรมแล้วครับ ร่างกายก็ได้บริหาร เรียกว่าบริหารกาย ส่วนด้านจิตใจก็ได้บริหารจิตใจของเรา ให้ เหมาะสมกับการที่เราได้บวชมาคือได้ ฝึก จิต เพราะว่าการปฏิบัติธรรมนั้นก็คือการฝึกจิตนี้แหละครับ ไม่ต้องไปใช้คำพูดอะไรที่มันสลับซับซ้อนเยอะ ภาวนาก็คือการพัฒนานั่นเอง ถ้าพูดภาษาง่ายๆก็คือการพัฒนาจิตใจของเรา ให้ ตั้งมั่น เมื่อเราตั้งมั่นได้ เราคิดเราทำอะไรก็จะได้ ยาวนานนั่นเอง เมื่อเรามี ความตั้งมั่น มีสติ ยิ่งสตินี่สำคัญ สติ จะทำให้เราเกิดปัญญา ถ้าเรามีสติเนี่ย เราก็ปัญญาพื้นๆเลย คือขณะที่เรา พูด เราพูดเราก็จะไม่พูดอะไรที่มันผิดหรือว่าไปทำร้ายจิตใจคนอื่น เรียกว่า เรื่องคำพูดเนี่ย ถ้าเราพูดยังมีสติ ถือว่ามีประโยชน์มาก เอ่อ เราจะไม่เป็นคำพูดที่ไปให้ร้ายคนอื่น จะไม่พูด เพ้อเจ้อ หรือว่าพูด ความเท็จ หรือว่าจะไม่โกหกคนอื่น จะไม่เพ้อเจ้อ จะไม่ไปหลอกลวงคนอื่น จะไม่พูดคำหยาบ ถ้าเรามีสติตรงนี้ ฉะนั้น สติ จึงมีประโยชน์ เรียกว่าเกือบ เรียกว่าอาตมามองเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเลย ถ้าเราทำอะไรยังมีสติเนี่ย มีประโยชน์มาก มีคุณมากนั่นเอง และเมื่อเรามีสติแล้ว เรานอกจากพูดแล้วทำเราก็จะไม่ทำอะไรที่ผิด ทั้งพูด คิด ทำ จะไม่มีคำว่า ผิดพลาดนั่นเอง หรือว่าผิดพลาดก็น้อยที่สุดแล้วครับ เราจะเข้าใจชีวิตและการพัฒนา ในการปฏิบัติธรรมเนี่ย มันจะพัฒนาไปได้เรื่อยๆ เพราะ สติอาจจะเป็น จุดเริ่มแรกเลยที่อาตมา เข้าใจอาตมารู้เห็นอะไรได้ ตามความเป็นจริง อาตมาจึงเน้นคำว่าสติเนี่ยพยายามเรา ไม่มีความรู้อะไรมากๆ เราก็พยายามเจริญสติคือรู้สึกตัวบ่อยๆ เท่านั้นเอง วันนี้สิ่งที่อยากจะจะสรุปก็คือว่า เราต้อง ดูแลบริหารร่างกายเราให้แข็งแรง ว่าคนแข็งแรงเนี่ยก็จะทำให้เราทำอะไรได้ดีพัฒนาจิตใจ ของเรา ไปได้ดีตามด้วย แล้วถ้าเราเจริญสติหรือว่า กลับมารู้สึกตัวบ่อยๆ ไม่มีอะไรมากครับ แค่กลับมารู้สึกตัวบ่อยๆเนี่ยก็เป็นการพัฒนา สติ แล้วก็พัฒนาจิตนะ ได้ ดีที่สุด ถือว่าเป็นการเจริญภาวนา ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรม เราทำเท่านี้จริงๆครับ ไม่ต้องไป ทำอะไรมากมาย ถ้าเรา มีความรู้สึกตัวให้เป็นเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆตามมา เราบางที เพราะว่าความที่ เรามีความรู้สึกตัวเนี่ย ธรรมะข้ออื่นๆที่สลับซับซ้อนจะค่อยๆ เรียง เรียงหน้าเข้ามาให้เราเข้าใจเลย บางทีเราไม่เคยเข้าใจเรายังสงสัยอยู่ เรียกว่าเรายังสงสัยในธรรมะข้อนั้นข้อนี้อยู่ เรายังคิดไม่ออกนั่นเอง เรายังไม่เข้าใจชัดนั่นเอง พอเรามาเจริญสติ ข้อสงสัย สิ่งต่างๆ ที่ เกิดขึ้นมา มันจะค่อยๆคลายไปเองมันจะเข้าใจแล้วก็ลึกซึ้ง ในธรรมะข้อต่างๆนั่นเอง ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะแล้วเนี่ย ความสงสัยในเรื่องต่างๆของธรรมชาติ ความสงสัยในเรื่องต่างๆของชีวิตและธรรมชาติเนี่ยจะค่อยๆคลายออกไป อย่างกับอาตมานี่เป็นคนที่ ขี้สงสัยเยอะ เรื่องนู้นเรื่องนี้ก็อยากจะรู้นั่นเอง อยากจะรู้ ตอนก่อนก็สงสัยอยู่อย่างนี้แล้วครับหาทางออกไม่ได้ แต่ว่าทุกวันนี้ ด้วยการ เจริญสตินี่แหละครับ ทำให้มันคลายความสงสัยได้ แล้วก็เหมือนจะเข้าใจอะไรได้ดีขึ้น จากการเจริญสติ ความรู้สึกตัวอย่างเดียวแล้วครับ พอเรามีความรู้สึกตัวขึ้นเนี่ย ถ้าเราสัมผัสอะไร ไม่ว่าเราจะสัมผัสพบเจออะไร มันจะ ไต่ตองด้วยสติสัมปชัญญะแล้วความเข้าใจ มันจะเกิดขึ้น ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิด ที่เกิดมีขึ้นมันจะค่อยๆสว่างขึ้นเราจะ รู้สิ่งต่างๆตามที่เข้าใจก็คือรู้สิ่งต่างๆได้ตามความเป็นจริงนั่นเอง เราไม่ต้องไป รู้อะไรเยอะแล้วอาตมาบางทีไม่รู้อะไรเยอะแล้ว รู้แค่ รู้สึกตัวให้ได้เมื่อเรารู้สึกตัวให้ได้สิ่งต่างๆที่เรา คิดว่าเราไม่รู้บางที เหมือนเขาพูดขึ้นมาให้เราเข้าใจ เหมือนความรู้จะผุดขึ้นมาเองเลย ตอนก่อนอาตมาก็นั่งสมาธิคิดว่าความรู้ต่างๆมันจะผุดขึ้นมา แต่ว่าการนั่งสมาธิที่เราถ้าเรานั่งเราไปเน้นความสงบเนี่ย ความรู้ต่างๆไม่ผุดขึ้นมาแล้วครับเพราะว่า ความรู้ต่างๆมันจะผุดขึ้นมาได้มันต้องมี ความคิด เอ่อความคิดก็ต้องประกอบไปด้วยสติ สิ่งต่างๆมันจึงจะเข้าใจชัด ถ้าเรา ไปนั่งสงบจะได้แต่ การพักผ่อน แต่ว่าปัญญาไม่เกิด แต่ว่าถ้าเราใช้ สติ บวกสมาธิ จะทำให้ปัญญาเกิด ตอนก่อนอาตมาก็ไปเน้นเรื่อง สมาธิความสงบอย่างเดียวต้องการให้ จิตใจของตนเองสงบเราก็คิดว่าความคิดว่าความสงบนั้นจะทำให้เกิดปัญญา แต่ก็ ไม่ได้ผล ก็ได้ผลน้อย พอเรามี สมาธินิดหน่อยมีสติ ให้มากๆอาตมาก็คิดว่าความเข้าใจความรู้เห็น เรื่องของธรรมะ มันมากขึ้นเราเข้าใจอะไรมากขึ้นเมื่อเราสัมผัส รับรู้ มีอะไรเกิดขึ้นที่จิตใจเราก็สามารถแก้ได้ด้วยสติและปัญญา เราจะเข้าใจชัด ความทุกข์ ความไม่สบายใจ กิเลส ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มันเกิดขึ้น มีมาในชีวิตเนี่ยเราก็ รู้สึกว่ามันจะน้อยลงเท่าที่สังเกตนะอาตมาก็บอกว่าเออ กิเลส นะ ตัณหา ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเคยทำให้เราเป็นทุกข์ แต่ทุกวันนี้ ทุกข์ มันเกิดน้อยหรือบางทีมันก็ไม่ได้เป็นทุกข์อะไร ทุกข์มันไม่เกิดนั่นเอง วันนี้สิ่งที่อยากจะบอกก็คือแค่ เอ่อเรา เอ่อ ออกกำลังกายเพื่อดูแลร่างกาย เจริญสติคือความรู้สึกตัวเนี่ย เพื่อพัฒนาจิต เมื่อพัฒนาจิตได้ดีที่สุดเรากายแข็งแรง ใจแข็งแรง เราก็สามารถ ปฏิบัติธรรมให้ได้ถึงกับขั้นว่าพ้นทุกข์ได้ ตามมานั่นเอง เมื่ออุปสรรคปัญหาสิ่งต่างๆเกิดขึ้นความทุกข์เกิดขึ้น แต่ว่าทุกข์มันไม่เกิดนะเรียกว่าทุกข์มันไม่เกิดกับผู้ที่ ปฏิบัติธรรมในขั้นสูงๆขึ้นไปนั่นเอง ก็เป็นกำลังใจให้นะครับว่าออกกำลังกายแล้วอย่าให้เสียเปล่า เราก็มาเพิ่มเติมด้วยความรู้สึกตัวจะได้ทั้งเรื่องของร่างกายสุขภาพร่างกายก็แข็งแรง เมื่อเรารู้สึกตัวบ่อยๆจิตใจเราก็จะแข็งแรงเราจะมีทั้ง สติทั้งสมาธิและปัญญาตามมานั่นเองเจริญพรวันนี้ก็ฝากไว้นำไปพิจารณาอาจจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยเจริญพร